นะครับ They study พวกเขาเรียน He sing เขาร้องเพลง โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรเพียงแค่ว่าบทความนี้ประโยคตัวอย่างเนี้ยเราจะต้องเขียนกริยา ขออภัยเราต้องเขียนประธานกับกริยาเนี่ยให้มันสอดคล้องกันกับอย่าไปใช้ผิดหลักภาษานะครับครับถ้าเป็น he ล่ะ he ก็ takes เติม s กับ he takes we do she enjoys they don't study he doesn't sing it works I work you work ครับสังเกตดูครับประธานเนี่ยกับกริยาต้องสอดคล้องกันนะครับอย่าให้ผิดครับประธานเป็นเอกพจน์แบบนี้กริยาเติม s ประธานเป็นเอกพจน์กริยาก็ใช้ doesn't นะครับนะครับประธานเป็น they เป็นพหูพจน์เป็น don't นะครับใช้ does ไม่ได้จะเป็น don't she enjoy she เป็นประธานเป็นเอกพจน์กริยาเติม s ครับ we ประธานเป็นพหูพจน์ใช้ do ครับ he takes เขาถือไปเขานำไป he เป็นประธานเป็นเอกพจน์กริยาต้องเติม s ครับเนี่ยใช้ประธานกับกริยาให้มันสอดคล้องกันครับครับถ้าถ้าเราไม่สังเกตพวกนี้มันก็จะทำให้เรามีความผิดพลาดได้ครับประโยคตัวอย่างครับ They live in Amsterdam พวกเขาอาศัยอยู่ในเมืองแอมสเตอร์ดัม They don't live in Amsterdam พวกเขาไม่ได้อาศัยอยู่ในเมืองแอมสเตอร์ดัม Do they live in Amsterdam พวกเขาอาศัยอยู่ในเมืองแอมสเตอร์ดัมไหมใช้มาถูกครับใช้ they ประธานกริยาสอดคล้องกันประธานกริยาสอดคล้องกันประธานกริยาช่วยสอดคล้องกันใช้มันถูกอย่างนี้ครับนั้นไวยากรณ์นี่สำคัญมากถ้าเราไม่ใส่ใจในเรื่องของหลักกฎเกณฑ์ภาษาของเขาเนี่ยเราเขียนผิดมันก็สะท้อนว่าเราไม่ได้เข้าใจเรื่องหลักภาษานะครับนั้นวันนี้เราได้ศึกษาได้เรียนเรื่องเรื่องของ present simple ปัจจุบันกาลธรรมดาครับกฎเกณฑ์ก็มีแค่นี้ครับมีแค่นี้ที่เล่ามาครับ